สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวรีวิวติดโซลาร์เซลล์เปิดแอร์5ตัวค่าไฟหลักร้อยแถมได้ขายไฟให้กับการไฟฟ้าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์รีวิวการติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านโดยเธอได้ใช้ไฟแบบจุกๆไม่ว่าจะเป็นเปิดแอร์ทั้งวัน5ตัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆสุดท้ายค่าไฟแค่หลักร้อยแถมได้ขายไฟให้การไฟฟ้าอีกด้วยโดยเธอได้รีวิวการติดโซลาร์เซลล์ว่าค่าไฟเดือนมีนาคม 2566 ทั้งหมด 405 บาท 61 สตางค์ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าหลักๆเพียบอาทิแอร์ 5 ตัว เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืน เฉพาะห้องที่มีคนอยู่ ตู้เย็นใหญ่ 2 ตู้ ตู้แช่ 1 ตู้ เตาอบขนม 2 เตา เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง เราติดโซลาร์เซลล์ 5 kWp ส่วนไฟที่เราไม่ได้ใช้ในแผงโซลาร์เซลล์เราก็ขายให้การไฟฟ้าในอัตรารับซื้อ 2.2 บาทต่อหน่วย ใช้จริงกับขายบวกลบกัน ก็คือส่วนต่างที่จ่ายจริง และที่บ้านก็ใช้อัตราค่าไฟฟ้าแบบ TOU ด้วย มันคืออัตราค่าไฟฟ้าที่คิดตามช่วงเวลาของการใช้ คือ 2 ช่วง On Peak ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ อัตราค่าไฟฟ้า 5.1135 บาทต่อหน่วย On Peak ระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาของวันทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ และช่วงเวลาระหว่าง 0 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาของวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดราชการตามปกติ อัตราค่าไฟฟ้า 2.6037 บาทต่อหน่วย สรุปกลางวันเปิดแอร์แม้ค่าไฟจะสูง แต่เรามีแผงโซลาร์เซลล์ช่วยทำให้เราจ่ายน้อยลง กลางคืนค่าไฟถูกอยู่แล้ว ก็เปิดแอร์นอนสบายไปอีก เป็นทางเลือกอีกทางนะคะ ฝุ่นก็เยอะ ร้อนก็ร้อน อนาคตไม่รู้จะเป็นอย่างไร ตอนนี้ขอแอร์เย็นๆก็พอค่ะ ค่าติดตั้งอยู่ที่ 1-3 แสน แล้วแต่จำนวน kWp ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ